พี่น้องโอ้ย แม่นเตยล่าแนวใดบุมื้อนี้เบิ่งแหน่ หมุนอกโลกเอกเลกอยู่เออ เออโอ้ยแม่นหยังเนาะอันนี้เนาะ
ทรงไทย
ติ โอ้ยเป็นตะลิตวนปลุกลูกแถวบ้าน มีไปถือกูได้ตีมาขนาดคือมีแต่เลียดอ่ะเออ
อยากได้แบบนี้
หนามีแต่เลียดแท้ ตะลิตวน นั่นแล้วว่าอย่าไปกวนเขาอย่าไปกวนเขา โอ้ยแต่ลิตวนศาสตร์เนี่ย ปลุกลูกถือตีหนามีแต่เลียดพี่น้อง โอ้ย
งวดไหนงวดไหนงวดนี้ตัวไหน
เอาอีกเข็มนึงว่าจะบ่ถือน้ำมู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามบทไม่ถือ
เดี๋ยวมื้อวานมื้อวานเขาทีมมื้อก่อนนี่เขาทีมงานข้อแปน เอามื้อนี้
ทีมงานก็เปลี่ยนไหม
เออมื้อนี้เขาเออมื้อนี้เขาเปลี่ยน
มือแขนพ่อแปลนที่เราแขนบ่แปล
เออแขนบ่แปนแขนบ่แปน
ยังบ่ทันอ่าเลื่อนตกสั่นอยู่
ยังตกอยู่วะเออมื้ออื่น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 
แปน
มื้อเออมื้ออื่นก็ขึ้นชั้นแล้วมื้ออื่นก็ขึ้นชั้น
เจ้าได้แล้ว
เออมื้ออื่นขายไก่เด้ขายไก่ตีเด้
ขายไก่ตี
ขายไก่ตี
ไก่ตีมาเตรียมไว้
ถ้าขึ้นหน้า
แม่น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 ถึกตีได้ถึกตี
ตี
ปุกลูกถึกตี
ป้าก็เห็นแตะไกตีอันนี้ตีนี่นี่
ปุกลูก เออปุกลูกถึกตี
เอ้าปามัดทำไมส่ง
โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับกางเกงหลุดปะเดี๋ยวดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย
ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย
ดึงให้หน่อยดึงคนละข้างนี่เอกมึงต้องดูดิมึงไม่ได้ไปพักบ้าน
ดึงลง
เอา
ไม่ใช่เกงลงใช่ไหม
มันมันดึงลงใช่ไหมมันดึงลงใช่ไหม
ทั้งทั้งทั้ง
แม่ ป๋ามุดถอดกางเกงนอนเหรอ
เก่งกับสั้นนอน
อ๋อนุ่งกางเกงขาสั้นนอน บ็อกเซอร์แต่ทีนี้รีบรีบรีบมาถ่ายคลิปก็เลย
ก็เห็นต่อยอดหน่อย
โอ้รีบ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  ไม่อย่างเนาะทางนั้นคือเศร้าหยุ่มเศร้ายัวอยู่ประตูหลุดประตูหลุดประตูหลุด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอก อาสิบอกเคล็ดลับการลบอันแดงๆออก
นี่ยังอ่ะ
เอาครีมท่า
กิมยังอ่ะ
มาส่งไปไปเทียบ
โอ้
ส่งเจ้านี่ซักไป
บ่หูนะจะมาเซ็ตออกดีดี
โอ้ย
โอ้
กูยังว่าโอ้โหเขาว่ามีเบาลิ้น
เป็นแต่เป็นล่มแต่ โอ้ ได้พ่อสิบนาทีบนนอกครีมนี่ไทยที่โหลที่โหลมู
มากระทายไหม
มันกระทายไหม บ่ท่านหมูเด้ลืมข้าวบ่แม่นลืมข้าวดอกบ่หัวมันสิเตยละ
ไปฟังเลยรู้เปล่า
เออครับ
บ่ได้ลงคนมันขึ้นยาวเลยเหมือน
หาหาปลาแล้วเตยล่าพะนะมัดหัวนำก็สิบ่ทันมีเงิน
ยืมต่อปะ
ใช่ครับ
โอ้เดียวเลย
เจ้าใส่ต่อดิ
เอาส่งเอาส่ง
พี่สาวพี่สาวจาก ญี่ปุ่นแล้วก็พี่สาวจากอิตาลี
โอ้สองคนนะครับผมมันหมานครับ
ครับขอบคุณครับ โอ้ยหน้าเย็นได้บัด
ไม่ยังอันนี้
มันจะอาบน้ำแล้ว
แม่ โอ้ย ครู ครู
เขมเขม
ครับ
เขม
ครับ
เขม
ครับครู
เดี๋ยวเอาเขาต้องเอาเขาเพราะเราเราเละแล้ว
กูก่อนรักนะ
อ้วน ก็เพลงเพลงเราที่จบยังไม่ออกจากปาก
น่ารักเป็นโดมน่ารักมากเลย
กมลชัยเขม
ครับครับ ครับ
มาพี่มาพี่เลย
อืม
เนี่ย
อันนี้ตั้งใจท่าโพดนี่นะ
ตั้งใจท้าต่อขอท้ายทันแม่
ไม่ต้องฮะไม่ตั้งใจได้ไหม
เราเห็นบอบุเขาหอม
เห็นอย่างบัว
บ่มีการตั้งใจ
ทำอะไรอ่ะ
มันแดงแล้วจ้า
โอ้ยไม่ยังอ่ะ สงกรานต์นี่ยังมาเละแท้โอ้ยเป่า
อี เอฟ อี เอฟ แต่งให้ฉันบ่รู้ว่าหน้าตาฉันเป็นในตอนนี้ฉันบ่รู้เลย
โอ้ย
น่ารักมากหน้าตาจะน่ารักมาก
โอ้ยอังเป่าพี่น้อง
ตอนนี้คือสุกแป้งทอด
คือพี่จีนเล็กหน่อยนะแม่
ทอดให้ตอนแรกอีปูอีปูมาใส่ก่อน
อ๋อปลุกลูกว่าเป็นคนเริ่ม
เอออีพีกระตือ
โอ้ว่าอยู่ว่ะ จำพรเป็นแดงแดง
เอาผ่าเสร็จก่อนมูแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่าเส้นหนาเนี่ย
เพราะว่าปฏิเขาเซเว่นโอ้ย ผู้จัดการคอยทาเก็บสูตรไปถอดสูตรก่อน
เปาเปา เซ็ตออกง่ายๆ
นี่ทางนี้คือแล้วไว้แท้
เอา เร็วแล้วค่ะ เป็นยังไงโอ้โอ้โอ้ถ้าแป้งบอกโอเคจ้ะ
ทาแป้งทาแป้งบ่ได้ทาแป้งแป้งบ่มีรอยจับแก้มมือซื้อ
โอ้ย
จับแก้มซุปตา
จับแม่เงินจ้ะหัน
จับแก้มซุปตา
จับแม่เงินจ้ะ
จับหยังสันมาสัน
บ่บ่บ่จับ
โอ้เดี๋ยวน้องไส้ ลูกศิษย์ลูกศิษย์คนสุดทองของความน่วย มหาอายน้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ม่อนณัฐภูมิอินทิวงศ์ครับ
นี่ยังเกาะ
ม่อนณัฐภูมิอินทิวงศ์ครับ
ม่อนณัฐภูมิอินทิวงศ์
ครับผม
ครับผม
ในลูกกอบลูกกอบกับลูกศิษย์ความน่วยบ่
พี่ยางน้ำกลนคุณมากค่ะ
มีคืออย่างน้ำกลนค่ะแกเอาน้องไส้เอาเอาโทรศัพท์ลงจักหน่อยเนี่ย
ฝาก
เออมันเห็นน่ะเออเนี่ย
อันนี้กับฝากเนื้อฝากตัวเลยนะคะพอเป็นแฟนกันเนาะไดมอนด์เนาะ ครับ
อืมเนี่ย
ครับ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์คนล่าสุดของความน่วยอำนวยศรีอินทิวงศ์
ฝากเนื้อฝากตัวเลย
คุณพ่อแม่นบ่บอกให้มาหาอ้ายมื้อนี้
แม่นครับพ่อบ้านไปเยี่ยมไอ้เข็มในเด้อมาสั่น
บ่ได้ไปหาพ่อเลยมาอยู่ใกล้ก็บ่ได้ไปหาพ่อเดี๋ยวจังเทียนทักเฟซหาคุณพ่อบ่ทันบ่ได้ทักหาเรา
ครับผม
เอาดีใจดีใจน้องมาหาดีใจดีใจน้องมาหา ดัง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 
ถูกครับไป
อินทิวงศ์เฮาเนาะนะครับโด่งดังโด่งดังมีงานเขาหลายๆก็แล้วกันโอ้หน่วยการนะครับหน้าตาดีนะครับหมอลำสิงหมอลำสิงน้องใหม่เฮานะครับอำนวยศิลป์อินทิวงศ์คุณพ่ออาจารย์อันนี้ลูกศิษย์คนล่าสุด อ้าวให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาน้องละอ้ายถอดชุดก่อนบาน <laughs> จวนหมู ครับครับครับน้องละ โอ้แม่นยังเนาะทางนี้เนาะ คือหมุนอายะอยู่ <laughs> สิเก็บยังกับเก็บบ่ถือติ มันค่าชุดอยู่บ่ เออ อ่ะเก็บชุดถอดชุดก่อนพี่น้อง ผู้ใดทำแป้ง <laughs> โอ้ยพี่น้องเตยลาบมื้อนี้โอ้ยมีแต่แป้งมีแต่อันแป้งซื้อก็ได้ถอดชุดก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องก็สิวุ่นวายสายปวงกันแบบนี้แหละครับมันฉุกละหุกเป็นหยังคือเฮ็ดหน้าแนวนี้ หน้าเฮ็ดเซกเวกอยู่บ้านนี่เขาทาแป้งให้แนวนี่นะ โอ้ย
แล้วพักแล้วพักวัดท่ากับผู้ให้อยู่แบบเนี้ย
ใช่ ใช่ใครสั่งให้เธอลบอ่ะ พี่น้องมึงก็เฮ็ดข่อยคันคันบ่ค่ามัดหัวนี่เขาท่าหอดผมข่อยพุ่น เออ
หัวขาวเลยตัวจ่า
ฮะ
หัวขาว
หัวขาวเลยสิ แต่ว่าเนี่ย อ่าแต่ว่าเนี่ย มือตาดอกมีแต่เปียงทั้งนั้นพี่น้องนะครับ จักเตยล่าหรือเตยอีหยังบุมื้อนี้ เตยลาวันสงกรานต์ วันสงกรานต์อ้ายก็ลืมสัญญา กินหมกป่าอยู่ท้องนา แม่นอยู่ ครับ
ไอ้ กินกับต้นต้นไปกินกับข้าวปุ้น
ปีงกับปุ่นไทยบ้าน
บ้านแม่ครับ
อยู่ไส
เนี่ยไม่ได้หรอกข้างกับ ที่สอง
โอ้ก็สิกินบ่ได้ดอกหน้าท่าแป้งล่ะ บ่แม่นหยังดอกสินอนเปล่านอนบ่แม่นหยังดอก สิบ่ คันเลยเวลาล่ะมันสินอนบ่หลับ
บ่ ถังนี่ควรจะเก็บแบบว่ามงกุฎหรือเครื่อง
เบิดแล้วไปหลาเฮา
ไม่ใช่ค่ะ
เบิดแล้ว เตรียมตัว ที่เขาเอาไปใส่ปะ หาย แล้วแล้วก็หาย เอาไปขึ้นรถ เอา ต้นคน ขอนแก่นคือมีแม่อยู่ยโสว่ะ ข่อยคนยโสข่อยคือบ่มีพี่น้องอยู่นี่วะ ก็ลืมโทรบอกเพิ่นมาพ่อเนาะ หมู่เขาเก็บทิปหน้านั่น เอาว่าสั่น
โอ้ โย่
เออ มันใช่ยืนเร็วๆอยู่ คนยโสยังไงบ่มีพี่มีน้อง เป็นตะเงิดแท้ โตนซ่า
สุดทศซักมาว่านี่แต่ซักไม่อีกแล้ว เอา กระสอบอยู่ไหน
โทรศัพท์นี่
กระสอบน่ะ
กระสอบหยังอ่ะ
นี่ลูกบอลเธอเร็วมาก
มันใส่ได้ใช่ไหม รูปเอากระสอบเขียวนั่นไปใส่
ไปก่อนละนานรถจะกลับมาเอาอีกค่ะสิหารอเฮ็ดคลิปก่อน
ใส่แล้วมันสีขาด เจ้าอิสโนเดียวก็อิสโนเดียวเสียไปใส่
อย่าลืมล็อกรถได้อเราบ่แม่นว่างไว้รถแล้วบ่ล็อก โอ้เอาแต่ผมมองไม่ใส่บัน
แล้วของผู้ใหญ่บุ
กินรถดิ
คือเดี๋ยวยังถามก็เจ้า
บ่แม่นเขาถิ่มไปหนีว่าจ๋า
เอาว่าไป
เอามาให้หมดฮะ
มีเท่าไหร่เอามา
โอ้ มีปืนพร้อมพี่น้อง
นับเวลาชั่วโมงสิ นับเวลาชั่วโมงเลย
เอากินได้ขนมกินบ่
ขอบคุณค่ะ ไปทางเจ้าจ้า แม่ดวง
อ่าพี่น้อง
แม่ แม่ได้เอากระสอบแดงไอ้เขมมาบ่
กระสอบแดงอีหยังอ่ะ กระสอบแดงอีหยังวะ
เอามันเป็นกระสอบของเขาอยู่ข้างบนตัวน่ะ กระสอบเต็นท์เขาตัว
บ่อันกระสอบที่ว่าเอาไว้อยู่ลอกหนูแม่
โอ้ แม่เก็บแล้ว
อยู่ใส่อ่ะ
แม่เก็บในร่างคุณ
หรือว่าอีหยังเอาโลดเอาแม่บ่เอามาใส่อันอันนี้อายแล้วบ่
ไอ้มันมีกระสอบอยู่เด้
บรรยากาศพี่น้องนะครับ
บ่
เฮ็ดกันคักเนี่ย ก็เฮ็ดกันคักพูด กันแล้วบ่ เอาเอาเอาไอ้กำลังเก็บของอยู่อันอยู่ว่าไก่เนาะ
สองโลครับโลนึงครับ
พี่น้อง สรุปสองโลหรือโลหนึ่ง
โลนึงครับ
เนี่ย
หน้าขาวครับ
หน้าขาวบ่
ซีวโรเนสเจน
วัดดิ
ครับ
มี
ครับครับไอ้
ครับครับเดินทางปลอดภัยน้องหลานเดินทางปลอดภัยครับเอาเอาเช่นกันเช่นกันชื่อเสียงโด่งดัง ท่านเขาไปหาอันคุณพ่อฝากความขึ้นฮอดคุณพ่อในเด้อ
ครับ
เจ้าของบ่ได้ไปพี่น้อง โอ้พากะลินทุกการก็ขึ้นดีนี่แตกบึนๆมานี่
ไปนอนที่ไหน
เอามามาจากพาด้วย ไปเอามาเดี๋ยวนี่
ว้า เดี๋ยวรอต่อพี่น้องนะครับ
พระราม คุยกับนางสีดาหน่อยพระราม
เดี๋ยวนางสีดามาจากทางไหนอีกบ้าน
พระราม พระรามคุยกับนางสีดาหน่อย
อีหยังอีกบ้านนี่
นางพันธุรัตน์ค่ะ
นั่งสีดาอันที่ปราบนกฮัสไดลิงน่ะบอก
อีบานเย็นหลักแกน
โอ้
กล้องใส่อ่ะ
คือว่าบ้านเย็น
มาอ้วนแท้
เอามาลำอ้วนเนาะ
อ้วนคือตลกเนาะเอ้ย
เอียงมาบอกว่าไอ้คนดี
โอ้ยลืมสองน้ำผู้เฒ่าโอ้
เอาแม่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 เอ้ยนี่อ่ะ
ข้าฉันให้ตายซะดีกว่า
เออเออ
นั่งลงไป
เออเออ
ฮะ
คาดเขาลงไปหา
เออเออเออ
เข้าเจ็บเขา
หยอกกันอยู่นี่แหละพี่น้อง
มือนึงก็ว่าฉันว่าจะหยอกกันนี่ก็จะแบบว่าทองหรือทองเฟิร์เริ่มเหม็นเปรี้ยวแน่นอนเลย กูจะเอาอีกอย่างให้กันกินบุ้ยล่ะ
ขนมกินโลด
โอ้
เขาบ่ค่อยกินขนมเขากินแต่อันหมากไหม เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับมูลอุยปุยบันเทิงศิลป์พัฒนาขอบคุณพี่น้องครับเดี๋ยวจะก่อนคลิปต่อไป ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามครับขอบคุณกำลังใจวันนี้ก็ขอบคุณพี่หมี ขอบคุณพี่สาวจากเจแปนนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกหม่องทุกบอลขอบคุณความฮักความแพงทุกหม่องทุกบอลฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เขมกมลชัยลำเพลิน Official ในก็แล้วกัน ทุกๆช่องครับนะครับของตระกูลลำเพลิน Official ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทุกคนครับ
พักกันเยอะคนขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าพอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ได้ซ้ำนี่แหละคือสิบ่เลาะไปใส่ดอกนางทายจากของนี่แหละพี่น้องสวัสดีครับแมนครับ